สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel สวัสดี FC สายลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่า มายเลิฟ ด้วยค่ะ สวัสดีทุกคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟเจเจ 598 Channel ทักทาย FC เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะสปป.ลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน อเมริกา ออสเตรเลีย ไอร์แลนด์ ฝรั่งเศส แล้วก็คนไทยทุกคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ขอบคุณในน้ำใจนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจดูคลิปให้เนาะ ในคลิปนี้ มายเลิฟเจ จะมาพูดถึงหนุ่มจินตนาการและก็พี่สาวนะคะ ที่เขาฟาดฟันกันอยู่นั่นแหละค่ะเนาะ ก็คือเราไปฟังนะคะ ผู้สูญเสียนี่แหละค่ะ ที่ออกมาตำหนิน้องตัวเองนั่นแหละค่ะว่าอับอายว่างั้นเถอะอับอายที่มีน้องชายไปด่าผู้หญิงนั่นแหละค่ะเนาะ แต่ในส่วนตัวเนาะของ มายเลิฟเจเจ นะคะ ถ้าคนนั้นที่เขาด่าเราและด่าพ่อแม่เราขุดพ่อแม่เราออกมาด่า แล้วน้องเราออกไปตอบโต้แทนเนี่ย ว่าทำไมมาด่าพ่อแม่ของเราเนี่ย เราควรจะบอกน้องเราไหมล่ะว่าฉันอายนะที่มีเธอเป็นน้อง อันนี้ มายเลิฟเจเจ คิดไม่ถูกว่าเขาคิดยังไงอะถึงไปชื่นชมคนที่ด่าพ่อแม่ตัวเอง ถึงไปยกยอคนที่ด่าพ่อแม่ตัวเองว่าดี ทั้งๆที่คนคนนั้นก็ด่าครอบครัวตัวเอง สารพัดนะคะ ด่าพ่อด่าแม่นะคะ ด่าพี่ตัวเอง ด่าถึงบูลลี่ถึงเด็กถึงคนในครอบครัวด้วยซ้ำไปนะคะ แต่กลับไปชื่นชมเขา ไปให้กำลังใจเขาไปยกยอเขาว่าเป็นคนดี แต่กับน้องตัวเองที่ออกมาตอบโต้คนนั้น ด้วยการห้ามไม่ให้มาด่าพ่อแม่หรือมาเล่นครอบครัวตัวเองเนี่ย เพราะรับไม่ได้ที่เอาพ่อแม่ขุดพ่อแม่มาด่า ด่าเขาคนเดียวไม่ว่าแต่เอาพ่อแม่ออกมาด่าด้วยเนี่ย เขาไปพูดถึงไปว่าแต่กลับมาบอกอับอายที่มีน้องชายที่ไปด่าผู้หญิงแบบหยาบคาย เหมือนกับไม่ได้ออกมาจากช่องคลอดของผู้หญิงนะคะ ในส่วนนั้นเนาะ อันนี้ มายเลิฟเจเจ ก็ไปฟังมานะคะ ก็คือเราถ้าเป็นตัวเราตัว FC ทุกคนนะคะ จะชื่นชอบยกยอคนที่ด่าพ่อแม่เราหรือเปล่า เรา มายเลิฟเจ ไม่ชอบการด่าอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มจินตนาการที่ด่า หรือคนที่อยู่ต่างประเทศด่าคือ มายเลิฟเจ ไม่ชอบในการด่าอยู่แล้วเนาะ ก็คือบอกทุกคนเลยไม่อยากให้ด่ากันนะคะ เพราะด่าแล้วเข้าข้อกฎหมาย ทุกคนก็จะไปมีคดี มายเลิฟเจเจ ถึงพยายามบอกทุกคนเสมอนั่นแหละค่ะว่าเวลาเราด่าใครเนี่ยด่า เขาเสียหายข้อกฎหมาย เราก็ต้องยอมรับ เพราะเราไปด่าเขาและได้คดีมานะคะ มายเลิฟเจก็พยายามบอกทุกคนเลยค่ะว่าเรามาทำงานใน YouTube เนี่ยช่องทางทำมาหากินอีกช่องทางหนึ่งเนี่ย เราจะไปด่าใครให้เสียหาย เพราะเมื่อเสียหายเมื่อไหร่แทนที่เราจะได้เงินจากการทำ YouTube เนี่ย หารายได้จากช่องทางนี้ไปเลี้ยงครอบครัว แต่กลับจะไปจ่ายให้กับการ โดนคดีฟ้องร้องกันนะคะ อันนี้ มายเลิฟเจเจ จึงไม่เห็นด้วยในการด่านะคะ แล้วอย่างหนุ่มจินตนาการเนี่ย มายเลิฟเจเจ ก็ไม่เห็นดีอยู่ด้วย เพราะตอนนั้นเขาก็ด่าพี่สาวของเขาแบบเสียหายเหมือนกัน ด่าลุงด่าป้านะ มายเลิฟเจเจ ก็ไม่ชอบเหมือนกัน เพราะเขาด่า ถึงทุกวันนี้ก็คือยังไม่ได้มาไว้ใจหรือมาชอบเขาเลย เพราะเขาเป็นคนที่ ด่าได้กับทุกคนที่เขาจะทำคอนเทนต์ลงนั่นแหละนะคะ แล้วการด่าของเขาด่าพี่ด่าน้อง และยัดเยียดความผิดให้กับลุงกับป้าเนี่ย สมัยก่อนนะ เราที่เป็น FC ลุงป้าจำได้ขึ้นใจค่ะจำได้ขึ้นใจตลอดนะคะ ไม่เคยลืมในสิ่งนั้น แต่ถ้าเขาขายของให้ลุงกับป้า มายเลิฟเจปล่อยนะคะ ปล่อยวางตรงคำว่าเราไม่ชอบเขาเนี่ยปล่อยไว้เลย เขาอยากขายของให้ลุงป้าให้เขาขาย เพราะนั่นมันคือรายได้ที่จะเข้าให้ลุงป้าเพื่อไปต่อสู้คดีนั่นแหละค่ะ หรือใครก็แล้วแต่หรือฝั่งโน้นนะคะ หรือแม้แต่ผู้สูญเสีย ถ้าเขาเต็มใจจะขายสินค้าต่อให้เขาด่าลุงนะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเขาขายสินค้า มายเลิฟเจเจก็ปล่อยนะคะ เพราะเขาอยากขายให้เขาขาย เพราะ รายได้ที่เขาขายมันก็เข้าป้า เขาก็ได้เปอร์เซ็นต์ไป อันนี้ในส่วนตัว มายเลิฟเจคิดอย่างนั้นนะคะ ทุกคน คือใครก็ได้ขายผลิตภัณฑ์ลุงป้า เพราะนั่นมันคือบริษัท คนที่เป็นเจ้าของบริษัททุกคน แม้แต่ตัว มายเลิฟแม้แต่ตัว FC ลุงป้า หรือ FC ฝั่งไหนก็แล้วแต่น่ะ ถ้าสมมุติว่าบริษัทนั้นเป็นของตัวเองน่ะ เราจะกีดกันคนขายสินค้าให้เราไหมล่ะ เราก็ต้องให้ขายทุกคน แม้แต่ตอนนั้นจำได้ไหมคะ ตอนที่มีประเด็นนะคะ กับแอดสุเทพ ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะแอดสุเทพ เพราะ มายเลิฟเจก็ดูอยู่เนาะ นะคะ ดูทุกวันนะคะ บางวันก็ นะคะ คอมเมนต์ บางวันก็ไม่ได้คอมเมนต์ แต่ มายเลิฟเจก็ไม่ชอบการด่าเหมือนกันนะคะ แต่อันนั้นคือสิทธิของแต่ละคน แต่ มายเลิฟเจจะมาพูดถึงคำว่าที่ช่วงว่า ให้แอดสุเทพเลิกขายไม่เลิกขายนะป้าก็ยังบอกเลย นะคะ ก็ให้ขายไม่ใช่ว่าป้ามาห้ามคนโน้นคนนี้ไหมคะใครอยากขายขายไปเปอร์เซ็นต์ที่ขายได้ก็เป็นของคนที่ขายสินค้าให้ลุงป้า หรือเป็นเจ้าของช่องที่ประกาศขายสินค้าให้ลุงป้านั่นแหละ นั่นไงคะก็ มายเลิฟเจถึงบอกว่าถ้าหนุ่มจินตนาการเนี่ยจะขายสินค้า มายเลิฟเจวางความไม่ชอบในสิ่งที่เขาด่าลุงด่าป้า ออกแยกออกจากกันนะคะ กับการที่เขาจะขายสินค้าให้ลุงป้านะคะ อันนี้คือเป็น FC ลุงป้า เป็นยูทูบเบอร์สายลุงป้าต้องเข้าใจส่วนนี้นะคะ ต้องแยกให้ออกว่าอันนี้คือผลิตภัณฑ์ของลุงป้า ที่เขาจะมีรายได้ในส่วนนั้นไปต่อสู้คดีเขาไปปรับปรุงของเขานะคะ ต่อให้เขารวยเป็นมหาเศรษฐี มายเลิฟเจเจก็ยังยินดีกับเขาไม่ใช่ว่ามากั้นหรือมาห้ามไม่ให้ใครขาย อันนี้มายเลิฟเจไม่เห็นดีด้วยนะคะ เราจะไม่ชอบใครคนไหนก็แล้วแต่นะคะ เราวางส่วนนั้นไว้มันแยกจากการค้าขายสินค้าค่ะทุกคน เพราะทุกคนค้าขายสินค้าเท่ากับว่าเรามีรายได้เปอร์เซ็นต์ในส่วนนั้นเข้าหาตัวเราด้วยนะคะ ทุกคนเนาะ มายเลิฟเจเจยังพูดอยู่เนี่ยนะคะ อนาคตข้างหน้ามายเลิฟไปเมืองไทยก็อาจจะขออนุญาตลุงนะคะ ขายผลิตภัณฑ์กินเปอร์เซ็นต์กับลุงกับป้าก็ได้ในอนาคต แต่ปัจจุบันนี้มายเลิฟเจยังไม่ได้ทำไงคะ แค่มายเลิฟเจประกาศขายสินค้าให้ลุงป้าเนี่ยแหละค่ะ ว่าเราอยากสนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงป้า FC ลุงป้าฝากสนับสนุนลุงป้าด้วยให้ไปต่อสู้อนาคตข้างหน้ามายเลิฟเจเจก็อาจจะไปพูดกับลุงกับป้าก็ได้ว่า ขออนุญาตเอาผลิตภัณฑ์ลุงป้ามาขายที่ช่องทางของ มายเลิฟเจเจ ได้ไหม ถึงคนที่มาติดตาม มายเลิฟเจ ไม่มาก อนาคตข้างหน้าเราจะรู้ไหมล่ะว่าจะมีคนมาติดตามเราเยอะไหม จะมี FC ใจดีนะคะ สั่งผลิตภัณฑ์ที่เราขายหรือเราขายสินค้าอะไรเนี่ย FC จะสนับสนุนเราไหม อนาคตเราไม่รู้ไงคะ ใช่ไหมคะ ทุกคนที่เป็น FC ลุงป้าเราไม่รู้อนาคตไง แต่วันนี้ก็คืออยากให้รู้ว่าถ้าบริษัทนั้นเป็นของเราสมมุติฐานขึ้นมาในใจของเรานี้แหละค่ะว่า ถ้าบริษัทนั้นเป็นของเรา เราอยากจะขายสินค้าแค่บุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือเปล่า หรือเราอยากจะขายให้ได้กับทุกคน และทุกคนสามารถขายผลิตภัณฑ์เราได้ เพื่อให้ผลิตภัณฑ์หรือบริษัทของเราเติบโตไปอนาคตข้างหน้าได้นะให้ FC ไปคิดเอาแล้วกันเนาะเพราะ มายเลิฟเจเจ สนับสนุนทุกคนแหละค่ะที่อยากจะขายผลิตภัณฑ์ เพื่อกินเปอร์เซ็นต์นั่นแหละค่ะ เพื่อมีรายได้เข้าหาตัวเองนี่แหละค่ะ มายเลิฟเจเจ สนับสนุนทุกคนนะคะ ในส่วนนี้เนาะ มายเลิฟเจเจ จึงมาพูดให้ FC ลุงป้าหรือยูทูบเบอร์ทุกๆคนนั่นแหละค่ะ ให้แยกแยะว่าอันนี้มันคือสินค้ามันไม่เกี่ยวกับการที่เราไปด่ากันทะเลาะกันมีปัญหากันโต้แย้งกันนะคะ มันต้องแยกออกจากกันให้ได้ก่อนนะคะเนาะความไม่ชอบความเกลียดน่ะมันมีอยู่ในใจของแต่ละคนอยู่แล้วคำพูดของแต่ละคน คนที่เป็น FC ลุงป้า คนที่เป็นยูทูบเบอร์สายลุงป้ามองเห็นหมดแล้วค่ะ เนาะอันนั้นคือเราให้สิทธิ์แต่ละคนที่จะนึกจะคิดนะคะ แต่อยากให้แยกแยะจากผลิตภัณฑ์เนาะ กับความชอบนี่แหละค่ะเนาะคลิปนี้มายเลิฟเจพูดเท่านี้นะคะเพราะจะไปทำงานแล้ว ก็ฝาก FC ลุงป้าวันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดตอนเช้าเลยนะคะ เอาไว้พรุ่งนี้จะมาไลฟ์สดตอนเช้านะคะพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์เนาะนะคะ ก็หยุดงานก็จะมาไลฟ์ทักทาย FC ลุงป้าเนาะฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ในคลิปนี้ก็ฝาก FC ลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้านะคะ ใครที่มีกำลังก็ฝากสนับสนุนผลิตภัณฑ์ทีพีสกินของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีอย.รับรองคุณภาพนะคะ ทุกคน ก็คืออย.รับรอง ผู้บริโภคนั่นแหละค่ะเนาะสินค้าทุกตัว ถูกอย.รับรองคุณภาพไปแล้วนะคะ ก็ขอให้ FC My Love FC ลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกคนนะคะยูทูบเบอร์สายลุงป้าด้วยเนาะทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ My Love JJ 598 Channel นะคะ วันนี้วันดีขอให้ถูกหวย ก้อนโตก้อนใหญ่หล่นทับนะคะ ให้มีเงินมีทองโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะคะเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ เป็นเศรษฐีกันทุกๆคน สุขภาพพลานามัยแข็งแรงใครที่ทำธุรกิจอยู่ทำการงานอะไรก็ให้ประสบผลสำเร็จเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ